ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปวิเคราะห์บทความของคุณผักกาดหอมจากช่องไทยโพสต์ จากบทความชื่อว่าคนไร้ราก แหล่งข้อมูลนี้กล่าวถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการเรียกร้องให้มีการไว้ทุกข์ในโอกาสสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่รัฐบาลขอความร่วมมือให้แสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เขียนแสดงความไม่พอใจต่อขบวนการที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการบ่อนทำลายสถาบัน โดยการบิดเบือนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการงดจัดงานรื่นเริงและมาตรการไว้ทุกข์ ซึ่งมีการชี้แจงว่ารัฐบาลไม่ได้สั่งห้ามภาคเอกชนจัดงานทั้งหมด แต่ขอความร่วมมือให้พิจารณาตามความเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบผู้ที่ต่อต้านการไว้ทุกข์กับประเพณีการไว้ทุกข์ของคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีระยะเวลาและข้อห้ามอย่างเคร่งครัด เพื่อตอกย้ำถึงความไม่เหมาะสมในการไม่เคารพผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตาม บทความยังวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้งดกิจกรรมรื่นเริงเป็นเวลา1 ปี ว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่ามติครม.และอาจส่งผลเสียต่อความรู้สึกของประชาชน จนนำไปสู่การตำหนิจากบุคคลสำคัญในสังคม ที่เกรงว่าการกระทำที่เคร่งครัดเกินไปนี้จะสร้างความโกรธเคืองต่อสถาบันโดยไม่ตั้งใจ